ฉากนี้สุดหน้าเวทีครับพี่น้องพบกับอีกหนึ่งพระเอกอีกหนึ่งศิลปินแห่งจังหวัดพิจิตรครับได้รับสมญานามว่าพระเอกน้ำเสียงเด็ดเน็ตภานุวัฒน์ และติดตามมาด้วยดาวตลกมุกเด็ดเพชรบังเอิญฉายาไม่ยิ้มไม่หยาบ
ย่างก้าวอีกยาวไกลเป็นดาวดวงใหม่แห่งวงการชื่อนี้เพิ่งมีไม่นานท่านอย่าต่อต้านด้วยสายตาไม่รออย่าว่านายนาสังเวชฝากชื่อผมเน็ต หน่อยนา
พบแล้วครับพี่น้องกับพระเอกน้ำเสียงเด็ดเพชรบังเอิญและดาวตลกมุกเด็ดภานุวัฒน์ครับพี่น้อง
เดี๋ยวโดนอย่างเมื่อกี้เดี๋ยวก่อน
สีไทยจะไม่ทอดทิ้งพระเอกตัวจริงแม่จ๋าติดตามให้ความเมตตาผมเป็นดารารุ่นหลังจะมีไม่นะใครจะปราณีเชียร์ผมให้ดี เด่นดัง
ทำไมไม่เกิดพร้อมกูล่ะ
ทำไมอ่ะ
ได้อยู่รุ่นกู
เนตรภานุวัฒน์กับเพชรบังเอิญออกแล้วจ้าฉายาไม่ยิ้มไม่หยาบครับพี่น้องยิ้มไม่ได้เดี๋ยวคนดูเห็นฟันครับ
หมดโอกาสเห็น น่ากลัวทีเนี่ยกูไม่ลงไปขี้ไปเยี่ยววะ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ขนาดมี ลิเกอย่างเดียวยังต่อยกันเลย ขอบคุณครับ เนี่ยมาเอาตังค์มาเนี่ยให้มีน้ำใจอย่างผมมั่งทีหลังตัวเองอะ
ทำไมอ่ะ
ผมยังไม่เอาคนเดียวเลยยังเรียกให้เนี่ย
ขอบคุณมากครับคุณหญิงสุครับ
ครับขอบคุณครับไม่20ก็ตี 6,000 เนี่ย ใช่ไหม 6,000 ไหม
ไม่รู้เล่นไม่เป็น
10 คูณ 10อ่ะ
พระสงฆ์ท่าน ขวัญประเทศเสวย นิเวศเวียง วัง พระสงฆ์ท่าน ขวัญประเทศ เสวย นิเวศเวียงวัง มีจิตไมตรี เป็นที่ตั้ง ศักดิ์ศรีสว่างสวัย ไม่ปล่อยให้ย้วย พระช่วยพยุง ให้บ้านเมืองเรืองรุ่ง วิไล
พระองค์
ว่ายังไง
ข่าวเขาว่า ไอ้ตามทะเลาะก็เสียไปแล้วไง
เอ้า ก็ถามเขาจริงนะฉันจะรู้ไหมเนี่ยฉันเพิ่งมาได้2 คืนเอง
สงสัย แต่มันก็ไม่เคยทำอะไรใครในตามอ่ะ
ก็ถามเขาสิไปเคลียร์เขาจะมาถามฉันจะรู้ไหมเนี่ย
รักมันมันก็นับถือฉันฉันก็รักมันในตามอ่ะ ก็เฮียถ้าอยู่ก็ตะเสมแล้ว
เอ้าแล้วจะรักยังไงเนี่ย
ก็ทำไมละรักมันเป็นไงล่ะ
แล้วไปด่าเขาทำไมแล้ว
ด่าที่ไหนเล่า ด่าที่ไหนไม่ได้ด่า
ก็ไปว่าเขาเป็น
ไม่ได้ว่าแล้วว่าที่ไหนแล้วก็พูดให้ฟังเนี่ย
อ๋อพูดให้ฟัง
ทีหลังมีเรื่องอะไรก็ไม่บอกแล้วปากไม่ดีพงอะ
ทำไมอ่ะ
เล่นเล่นไปอย่าไปดูแต่เรานะดูแต่สองคนนั้นมั่ง
เขาหยุดแล้วเขาหยุดแล้ว
กูจะมาฮึกขึ้นอีกสิ ไม่กล้าเถียงเลย
ณบัลลังก์ต่างทองแห่งนี้
พระเจ้าค่ะ
ในนามข้าพเจ้ามีนามว่าแสงเดือน
กระหม่อมมาดเล็กดิ่งพระเจ้าค่ะ
มีเสด็จพี่อยู่หนึ่งคน มีนามว่าแสงดาว ทุกๆครั้ง จะต้องไปขึ้นเฝ้าเสด็จพี่ เพราะเป็นหน้าที่ของเรา ตอนนี้บ้านเมืองก็ได้เสด็จพี่แสงดาวปกครองอยู่
พระองค์
ว่ายังไง
เสด็จพี่พระเจ้าค่ะ
แสงเดือน
กระหม่อม
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมด้วยพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถิด
ทั้งสองพระองค์เลยช่วยกันแก้ไขหน่อยได้ไหมเนี่ย
มานั่งข้างพี่ข้างบนนี้ก็ได้
ทำไม ขอพระทัยมากพระเจ้าค่ะ
อยากยัง ไงเป็นถึงเจ้าต้องแก้ไขรัฐบาลได้แน่
ทำไมวะ
ช่วยบอกหน่อยได้ไหมอย่ามีหวยล็อกเลย
เอ้าแล้วจะไปบอกยังไงเล่า
มันออกล็อกทุกงวดเลย
อย่าว่าแต่เจ้าเลย ข้าเองยังโดนหวยกินเลย
กระหม่อมไม่โดนกินแล้วแต่จะมือโกงพระเจ้าค่ะ
เจ้าแสงเดือน
พระเจ้าค่ะเสด็จพี่
เจ้าจำได้หรือไม่ ครั้งอดีตเจ้าเคยนะ ถ่ายทอดคำสั่งไป ให้ประชาชนที่อยู่ตามดอย ปลูกต้นเฟื่องฟ้า ปลูกพืชล้มลุก พร้อมด้วยพืชไร่พืชสวน แต่บัดเดี๋ยวนี้ บนดอยเฟื่องฟ้าที่เคยสวยสดงดงามกลับกลายเป็น ดอยแห่งฝิ่นดอยแห่งกัญชาไปแล้วน้องรู้หรือเปล่า
จริงเหรอพระเจ้าค่ะ
เพราะตอนนี้
มีกัญชาด้วยเหรอพระเจ้าค่ะ
มีนะสิ
ไปหาซื้อมาแกงหนูสักกิโลดีไหม
โอ้ย
มันใช้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอแกงหนูนะฮะ
เดี๋ยวจะไม่ถึงเครื่อง
เพราะว่าตอนนี้ มีผู้นำดอยคนใหม่ที่ย้ายเข้ามาอยู่ สั่งให้ประชาชนที่อยู่ที่นั่น ปลูกฝิ่นปลูกกัญชากันเป็นอาจินพี่หวั่นเกรงเหลือเกินประชาชนราษฎรของเราที่อยู่บนดอย จะติดสิ่งพวกนี้ น้องคิดเห็นเป็นประการใดบ้าง
กระหม่อมคิดว่า หัวหน้าดอยคนใหม่ ไม่ได้เกรงกลัวในบารมีของเสด็จพี่แม้แต่นิดเดียว ถ้ามีเรื่องแบบนี้ไม่ดีเกิดขึ้น กระหม่อมทูลขอ อาสาไปดูด้วยตัวของกระหม่อมเองได้ไหมพุทธเจ้าค่ะ
แสงเดือน การในครั้งนี้พี่ตั้งใจเข้าไว้ พี่จะล่วงหน้าไปก่อนเพราะพี่อยากเห็นกับตา ถ้าหากเป็นเช่นไรแล้ว เห็นท่าไม่ดี น้องก็จงเร่งเดินทางตามพี่ไปก็แล้วกัน
รับคำบัญชาของเสด็จพี่พระเจ้า
งั้นพี่ไปก่อนนะ ข้าฝากน้องข้าด้วย
เร่งเสด็จเลยพี่ค่ะ พระองค์ มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะพี่ค่ะ
ตอนนี้มีคนทำความผิดอยู่บนดอยเฟื่องฟ้า
คนร้ายยังอยู่แน่นอน
ถูกต้อง
พงอยากรู้
เราอยากเสด็จไปดู
ไม่ได้ไปลักษณะนี้คนร้ายก็ไหวตัวทันดีค่ะ
ก็จริงอย่างที่ท่านพูด เราต้องทำยังไงเล่า
ถ้าอย่างนี้ก็หม่อมว่าไปหาเสี่ยแป้งดีกว่าไหม
เฮ้ย เราจะรู้ไหมเนี่ยเขาอยู่ไหนเนี่ยเสียแป้งเนี่ย
ปรึกษาเสี่ยแป้งก่อน พงไปต้องปลอมตัวไปไงพี่ค่ะ
ปลอมตัวไปยังไง
ปลอมตัวเป็นชาวบ้านปรับผมเขาไป ปลอมตัวไปเลย
ปลอมตัวเป็นชาวบ้าน
ใช่เปลี่ยนชื่อ
ถ้าจะเป็นชาวบ้านเนี่ย
เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อ
ก็ต้องเปลี่ยนชื่อ
ชื่อชาวบ้านก็จะชื่อคำเดียว
ชื่อคำเดียวด้วย เราชื่อว่าราชบุตรแสงเดือน
ผิดปกติเลยชาวบ้านต้องรู้เลยล่ะ
แล้วจะเปลี่ยนยังไง
เพราะแปลก ก็ต้องใช้คำเดียวต้องตัดทิ้งไปตวง
ต้องตัดทิ้ง
ให้กระหม่อมคิดกระหม่อมว่าตัดดอออกไปเลยดีไหมพระองค์อ่ะ
อ้าวดออะไรเนี่ย
ดอเดือนไง
ก็ดอเด็กก็ดอเด็กสิ
กระเดือนนะตัดออกดอเด็กเอาออกไม่มีดอนะพระองค์อ่ะ
ก็เหลือแสงตัวเดียว
แสงตัวเดียวไม่มีดอ
อ้าว
กระเดือนตัดทิ้งไปก่อนไง
มันก็พูดให้มันจบสิว่าตัดดอเด็กออกไป
กระหม่อมไปด้วยแต่กระหม่อมไม่ต้องตัดดอ
ทำไมไม่ต้องตัดเล่า
ถ้าตัดดอออกจะไปอ่านไงแล้วพี่ค่ะ
อ๋อก็
ดิ่งเหมือนเดิม
ชื่อเด็กเหมือนเดิม
พระเจ้าค่ะ
คำพูดคำจาก็ต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนยังไงกะ
จากพระเจ้าค่ะพระองค์ท่านแบบนี้ไม่ได้ ผู้คนเห็นผู้คนได้ยินก็ต้องสงสัย ต้องเปลี่ยนคำพูดคำจาเสียใหม่ ต้องพูดมึงมาพาโวยเรียกมึงเรียกกู
โอ้โห
ทำตัวสนิทเหมือนเพื่อนกันเลย
ไม่ได้เลยพี่ค่ะ
ทำไม
อย่างอื่นกระหม่อมทำได้หมดแต่จะให้พูดมึงกูกระหม่อมคงทำไม่ได้พี่ค่ะ
หมายเล็กดิ่ง
เพราะว่ากระหม่อมเนี่ยมันเชื้อขุนนางเก่า
โอ้โหทีนี้ก็ยากเลย
ขนาดทหารด้วยกันยังไม่เคยพูดมึงกูเลย
หรอ
และนี่ใครละพระองค์อ่ะพระองค์เป็นเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์
ก็เป็นเจ้า
กระหม่อมแค่เป็นทหารก็ถอดยศออกก็เป็นไพร่ชนคนธรรมดา
ก็ใช่
แล้วก็พระองค์เป็นขนาดเจ้าเนี่ยใจพูดมึงกูกระหม่อมพูดก็มึงไม่ได้หรอก
พูดเถอะนะเราอนุญาต
จริงๆพระองค์นึกว่าเห็นใจกูเหอะ
พูดนิดเดียวก็ได้
ยังไงก็อย่าบังคับกระหม่อมเลยยังไงกระหม่อมก็พูดก็มึงไม่ได้
เอาสักนิดสักนิด
ไม่ได้เอ๊ะบอกไม่ได้ไม่ได้เอา จะมาพูดยังไงล่ะพระองค์เป็นเจ้ากระหม่อมเป็นชาวบ้านเป็นทหารให้พูดมึงกูกระหม่อมพูดก็มึงไม่ได้ละ
เฮ้ย ก็พูดมาตั้งหลายคำแล้วเนี่ย
ฮะแบบนี้
พูดมาตั้งหลายคำแล้ว
อ๋ออย่างเงี้ยพอได้จ้ะ
พอได้
อย่าถือโทษโกรธกระหม่อมกันแล้วกัน
เกิดมาเป็นชาย
จะไปวันนี้หรือ ไปวันนี้หรือพรุ่งนี้เนี่ย
ต้องก้าวต่อไป ในวัน ข้างหน้า แสวงความสุข อยู่ทุกเวลา เหนื่อยก็ทน ไม่บ่นไม่ว่า ปรารถนา ก้าวต่อไป
เริ่มจะหนาวอีกแล้วหมอกลง
จะไม่ลงให้คนข้ามใดเพราะเราเกิดเป็นชายอย่าให้ใคร ชัง
มันจะหนาวนะเนี่ยหมอกลงลืมหมดเนี่ยไป
ไหวไหมเฉพาะ